ข้อที่14ครับ เศษที่ได้จากการหาร นะตรงกับข้อใดหารยาวเหมือนเดิม พร้อมไหม พร้อมไหม น้องๆข้อ14พร้อม x กำลัง4ตัวตั้ง ลบด้วย3 x กำลัง2น้อง x กำลัง3ไม่มีใช่ไหมเวลาหารน้องเขียนเป็น0 x กำลัง3 0 x กำลัง3โอเคนะ ต่อไป น้องลบ 3x กำลัง2ลบ 3x กำลัง2เป็นไงตะกี้ด้านล่างชเวงเริ่มเงียบยัง เงียบไหม ไม่รู้ เงียบความหมายคือเริ่มคนกลับบ้านหรือยังครับ ความหมายคือพี่ๆเขาจะเริ่มทยอยกลับบ้านแล้ววันนี้ต่างจังหวัดเงียบเหงาไหม เหมือนล้างเลยนะ หารด้วย x กำลัง2 x กำลัง2ลบ x บวก3 x กำลัง4หารด้วย x กำลัง2ได้ x กำลัง2 x กำลัง2คูณ x กำลัง2ได้ x กำลัง4 x กำลัง2คูณลบ x ได้ลบ x กำลัง3 x กำลัง2คูณ3ได้ 3x กำลัง2นำมาลบกัน ลบกัน น้อง x กำลัง4ลบ x กำลัง4หมดไป0ลบกับลบ1กลายเป็น0บวก1 0ลบกับลบ1จิลลี่กลายเป็น0บวก1จิลลี่0บวก1ได้1นะจิลลี่ ลบ3ลบกับ3กลายเป็น ลบ6 x กำลัง2บวก 5x ทำความเข้าใจดึงออกมา นำ x กำลัง3ไปหาร x กำลัง3หารด้วย x กำลัง2เหลือ x กำลัง1 x กำลัง1คูณด้วย x กำลัง2ได้ x กำลัง3 x กำลัง1คูณด้วยลบ x ได้ลบ x กำลัง2แฝดพร้อมแฝด x กำลัง1คูณ3ได้ 3x กำลัง1แฝดพร้อมแฝดเอามาลบกัน คมแฝด 5x ลบ 3x ครับคมแฝดได้ 2x ลบ6ไปลบกับลบ1กลายเป็นลบ6บวก1ลบ6บวก1ได้อะไรลบ6บวก1ลบ6บวก1ได้อะไรได้ลบ 5x กำลัง2แล้วดึงลบ10ลงมา ลบ 5x กำลัง2ไปหารด้วย x กำลัง2ได้ลบ5นำลบ5ไปคูณกับพจน์แรกได้ลบ 5x กำลัง2 นำลบ5ไปคูณกับลบ x ลบคูณลบเป็นบวก5คูณ x ได้ 5x นำลบ5ไปคูณกับ3ได้ลบ15เอามาลบกันลบ10ไปลบกับลบ15กลายเป็นลบ10บวกด้วย15ได้5 2x ลบด้วย 5x ได้ติดลบ 3x น้องเขาถามเศษคำตอบคือลบ 3x บวก5คำตอบคือ k โอติก ต่อไปข้อที่15ครับ ข้อ15พร้อม ตอนเปิดเทอมที่ผ่านมานี้เขาลือว่าก็ไม่ไปยอจริงเหรอไปยอไปทำอะไรอ่ะ ไปร้องเพลงเจอให้เห็นไหม เอาจริงเหรอทำไมไม่ได้ไปอ่ะ ไปเรียนพิเศษ จริงเหรอ ข้อ15ครับ เด็กตูนพร้อมเด็กตูน เด็กตูนพร้อม เด็กตูนทุกคนผู้น่ารัก วงเล็บพูดเล่น เอาพอครับ แกงส้ม ถ้า x บวก y เท่ากับ0จงหาค่า x กำลังสองบวก 2y กำลังสองหารด้วย x คูณด้วย y น้องๆครับ x บวก y เท่ากับ0เป็นยังไงลองดูนะ น้องการที่น้องมี2ตัวบวกกันแล้วเนี่ยแล้วมันได้0เนี่ย แสดงว่า2ตัวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกัน เขาเรียกว่าจำนวนตรงข้ามซึ่งกันและกัน ดูนะข้อ15นะ น้องครับ x บวก y เท่ากับ0น้องก็ย้ายข้างเลย ย้ายบวก y ไปด้านขวากลายเป็น x เท่ากับ0ลบด้วย y 0ลบด้วย y ก็ได้ลบ y 0ลบด้วย y ก็ได้ลบ y เนาะแสดงว่า x เท่ากับลบ y แต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาถามว่า x กำลังสองเนี่ยไปบวกกับ 2y กำลังสอง แล้วหารด้วย x คูณ y เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยน x เป็น y โดย x มีค่าเท่ากับลบของ y โดย x มีค่าเท่ากับลบของ y ทำความเข้าใจครับชาว SMA ย2 x เท่ากับลบ y นะจ๊ะ น้องเจอ x พี่ขอแทนเป็นลบ y ได้ แบบนี้ได้เลย แล้วเป็น y อยู่แล้วก็อยู่เหมือนเดิมอยู่นิ่งๆเหมือนเดิมเพราะเดี๋ยวมันจะเหลือตัวแปรเดียวน้อง x มันคือลบ y แล้วไปคูณกับ y ก็คือ y นั่นแหละน้องลองคิดดูว่าพี่จะเฉลยอะไรครับลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเราเรียนแล้วนะว่าจำนวนลบเนี่ยใส่วงเล็บแล้วยกกำลังสองเนี่ยมันจะได้ลบคูณลบเป็นบวก y ยกกำลังสอง น้องครับ บวกกับ 2y ยกกำลังสอง น้องครับน้องเรียนแล้วว่าลบคูณบวกได้ลบ y คูณ y ได้ y กำลังสอง น้องๆครับ y กำลังสองบวก 3y กำลังสองบวก 2y กำลังสองนะครับมันจะได้ออกมาเป็น 3y ยกกำลังสอง แล้วส่วนด้วยลบ y กำลังสอง น้องๆครับตรงนี้เป็นลบหนึ่งไอ้ตรงนี้เป็นหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สาม สามหารด้วยลบหนึ่งได้ลบสามครับน้องๆครับน้องๆครับคำตอบข้อนี้คือช้อยข้อ T ครับ ช้อยข้อ T ครับ บนกระดานรีบจดให้เสร็จนะครับ ต่อไปตอนที่3นะครับ